มาถึงแล้วครับ สั่งทีวีใหม่ เครื่องเก่าพัง ทนดู สิบสี่ นิ้วขาวดำอยู่หลายปี ทนไม่ไหว สั่งตัวใหม่มาเลย สี่สิบสอง นิ้ว Android ที วี แอล อี ดี Blacklight ที วี ดู Netflix ได้ YouTube Google Play Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ ครอบประกอบขาครับ สำรวจดูความเรียบร้อยไม่มีรอยร้าวรอยแตก ถ้ามีจะได้ส่งเคลมกับบริษัทถ่ายคลิปวิดีโอตอนแกะด้วย จะได้เป็นหลักฐานดูแล้วไม่มีรอยร้าวก็ ประกอบขาเข้าไปเลย ไม่รีรอ อยากดูแล้วไม่ได้ดูทีวีเป็นอาทิตย์ ถ้ามันร้าวนี่ก็เป้ไฮร็อก
ในกระจกร้าวเมื่อไร
สนใจเดี๋ยวให้ลิงก์นะครับ สั่งซื้อ ง่ายๆ แค่ยกโทรศัพท์กดซื้อ แล้วรอรับที่บ้านจ่ายปลายทาง แถวบ้านผมจอ สี่สิบสอง นิ้ว ราคาเกือบหมื่นครับ เก้าพัน กว่าบาท มีรับประกันด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูในลิงก์ เดี๋ยวจะให้ไว้ จะให้ลิงก์ Lazada ไว้เข้าไปชมดูได้ ใส่ถ่านรีโมท ลงกัน การติดตั้งไม่มีอะไรมากครับ ผมเลือกใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ จะได้ความคุณภาพความคมชัดสูงทั้งภาพและเสียงนะเสียบปลั๊กก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เชื่อมต่อกับกล่องตัวเก่าที่เรามี ที่ดูอยู่ทุกวันติดแล้วครับ จากนั้นก็ขึ้นโลโก้ชาร์ปแล้วก็มาเลือก Input สัญญาณเข้า ตอนนี้เล่นทีวีอยู่นะครับ เราสามารถไปที่ YouTube ได้เลย กดหนึ่งครั้ง สามารถดู Netflix ดูอะไรได้หลาย ๆ อย่าง เรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าจะนานครั้งแรก พอตั้งค่าเสร็จก็ดูได้ปกติ ชัดดีครับ โอเคเลย ใครอยากได้ เดี๋ยวให้ลิงก์นะครับ ด้านล่างคลิปในคำอธิบายและคอมเมนต์แรกก็ไปหาเลือกชมดูไม่ซื้อก็เข้าไปชมดูนะครับ กดเลือกราคาไม่แพง สี่สิบสองนิ้ว แปดพัน โอเคนะครับเสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วย รีวิวทีวีสั้นๆครับ สวัสดีครับ